นักกีฬานะคะ เราจะเน้นไปที่คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน
หมูกรอบได้ไหมอะหมูกรอบเลยอะโอ้
หมูกรอบ
ได้ข่าวว่าในวงนี้มีคนไม่ค่อยชอบกินไข่ต้มนี่
ด้วยความปกติอยู่เนาะ ใครไม่ชอบกินไข่อะ
ใครไม่ค่อยชอบกิน
ใครไม่ชอบกิน
เอาเป็นว่าผมไม่ชอบ
แต่ค่อยชอบกินอะ
โอ้แต่ว่า
เล่นบาสมา3-4 ปีผมยังสูงขึ้นแค่เซน2 เซน
เอากล้วยไปกี่แกนดิเออกี่แกนกี่ลูก เอาว่ากล้วยไปลูกหนึ่ง
เฮ้ยทุกคนเป๊ปซี่เขาทำน้ำเปล่านะ
มันเป็นเป๊ปซี่สีใสหรือเปล่า
ไม่เราว่ามันเป็นน้ำเปล่าแบบ
เคยทำ
น้ำหรือว่าเป๊ปซี่อ่ะดูไม่ออกเลยใช่ไหมแล้วนายว่ามันน้ำหรือว่าเป๊ปซี่อ่ะ
เราไม่รู้แล้วแต่นายเลย
เฮ้ยแล้วมันกินได้ไหมอ่ะ
กินได้
กินได้ใช่ไหมเฮ้ยฮาริสแต่นี่ศูนย์แคลนะก็เท่ากับเป็นน้ำเปล่าเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ชัวร์นะว่านี่เป็นเป๊ปซี่แล้วไม่ใช่น้ำเปล่าอ่ะนี่เห็นไหมสีเดียวกันสีเดียวกัน
ฮะ ไม่แต่นี้มันมีความขุ่นว่ะ
แล้วก็มันเย็นไงพี่อยู่นะครับผมซื้อนี่กินได้ไหมน้ำเปล่าอ่ะ ไม่ผมอยากกินน้ำเปล่าอ่ะ
โอ้ยแต่มันเป็นน้ำหวานนะ
ไม่น้ำเปล่านี่ศูนย์แคล
ยังดีกว่าพี่ว่ากินนมก็พอนี่เอานี่ไปแทน
เฮ้ย เฮ้ยแล้วน้ำเปล่าของพวกผมอะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ขนาดน้ำเปล่านะทุกคนเก็บวางไปเลยลิศใครอยากรู้ก็ไปซื้อกันเองนะครับทุกคน
ที่ชอบจริงๆคือตรงนี้ <laughs> ทานได้ค่ะแต่ว่าไม่ทานดีกว่าเพราะว่าแบบนานๆทีกินได้ถ้าทานบ่อยๆก็ไม่ดี
เขียวใช้วาซาบิครับ
สังขยาหรือเปล่านะ
ใช่ครับเฮ้ยงั้นผมขอกินอันนึงได้ไหมครับสีเขียวมันสลัดเลยอ่ะ
เอาไปทาขนมปัง
ใช่
เอาไปทาขนมปังอ่ะ
ได้เหรอเฮ้ย
ไม่ได้พูดเล่นมันหวานทำไม
ผมอุตส่าห์ดีใจนะทุกคน งั้นแค่นี้ใช่ไหมพี่
<laughs> มีอกไก่ให้ด้วยใช่แล้วก็สลัดขนมปังกล้วยแล้วก็นม
โอ้ไก่ ขนมสองกล่องเลยครับสองกล่องเลยโอ้โห
ใช่ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้นะครับทุกคนผมจะให้พี่ไออุ่นมาแนะนำการกินของนักกีฬานะครับ
สวัสดีค่ะไออุ่นนะคะปัจจุบันเป็นแชมป์ไหว้ครูและทักษะมวยไทยค่ะสำหรับนักกีฬานะคะเราจะเน้นไปที่คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนแล้วก็เน้นอาหารที่ให้พลังงานสูงแต่ว่าก็ต้องย่อยง่ายด้วยใช่ค่ะเช่นอย่างไออุ่นใช่ไหมคะช่วงที่จะต้องไปต่อยมวยอะไรแบบนี้ในช่วงเช้าก็อาจจะทานข้าวปกติแล้วก็อาจจะเสริมอย่างเช่นไข่ลวกหรือไข่ต้มไออุ่นทานไข่ลวกสัก3 หรือ 4 ฟอง
แต่ถ้าผมอยากกินหมูกรอบได้ไหมอะ หมูกรอบเลยอะหมูกรอบอะชอบกินหมูกรอบอะ
หมูกรอบ เอาจริงๆมันก็ได้แต่ว่าต้องทานเป็นมื้อกลางวัน
อ่า
อะไรประมาณนี้
เอาแบบว่าเนื้อสัตว์ห้ามกินตอนเช้าเหรอ
ใช่ต้องทานเป็นมื้อกลางวันเพราะว่าถ้าเป็นมื้อเย็นอาจจะหนักเกินไปค่ะแต่ถ้าทานอย่างอื่นได้ก็ทานอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าหมูกรอบก็ถือว่าหนักอยู่นิดนึงใช่แล้วก็เน้นเน้นเน้นเลยอย่างเช่นอกไก่ไข่หรือปลาอะไรพวกนี้ค่ะที่มันเสริมโปรตีนให้เราขนมปังก็ได้หรือบางทีอาจจะกินขนมปังหรือกล้วยทานก่อนเราจะไปซ้อมเป็นการรองท้องก่อนไปซ้อมอะไรแบบตอนเย็นก็ทานสลัดตอนเย็นก็ทานสลัดใช่ตอนเย็นเบาๆทานสลัดช่วงเช้าสมมติว่าเราทานไข่ลวกอะไรไปแล้วแล้วเราก็ไปออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายเสร็จแล้วปุ๊บเราก็อาจจะทานเวย์โปรตีนได้
น้ำมันเยอะนะ เบาๆไหม มือเบา
คือโปรตีนช่วยเรื่องอะไรครับ
อ้อเวย์โปรตีนก็คือช่วยเพิ่มพลังให้แล้วก็ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
ได้ข่าวว่าในวงนี้มีคนไม่ค่อยชอบกินไข่ต้มนี่
ด้วยความปกติเนาะ ใครไม่ชอบกินไข่อะ
ใครไม่ค่อยชอบกิน
ใครไม่ชอบกินไข่
เอาเป็นว่าผมไม่ชอบ
ๆแต่ค่อยชอบกินอะ
โอ้แต่ว่าสำคัญนะดาก้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้
ในการ
ทานอย่างน้อยสัก2ฟองก็ได้
แล้วดาก้าได้กินวันละกี่ฟองครับ
ต่อวัน
สองครับ
ใช่เปล่าใช่หรือเปล่า
จริงไหมสองฟองจริงไหมครับ
สองฟองต่อเดือนแล้วเหรอ
ไม่จริงนะครับแม่บอกแล้วนะครับว่าไม่จริงนะครับจริงจริง
ผมเห็น เห็น แม่โบสายหน้าเลยครับสองฟองแล้วถ้าสมมติแบบว่าผมอ่ะชอบกินแบบว่าอาหาร junk food มันกินได้ไหมครับนักกีฬา
กินได้ค่ะสมมติ1อาทิตย์เนี่ยเราก็กินพวกนี้ใช่ไหมกินสลัดกินอะไรปุ๊บบางทีวันอาทิตย์เราพักซ้อมเราก็อาจจะกินได้
อ๋อคือแบบว่า free day อาทิตย์ละครั้งได้ใช่ไหม
ใช่ cheat day 1วันของที่เราชอบกินขนมของหวานอะไรอย่างงี้ก็ได้1 วัน
ต่ออาทิตย์หรือต่อเดือน
ต่อ1อาทิตย์
อ๋อ
1วัน1อาทิตย์
เฮ้ยไม่แย่นะ
แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องออกกำลังกาย
แล้วออกกำลังกายนี้ต้องออกกำลังกายยังไงครับเกียรติที่ต่อวันนะ วันนะ กี่วันต่ออาทิตย์สิกี่วันที่ไหนล่ะ
กี่วันต่ออาทิตย์นะ
เกียร์ที่ต่อวัน
กี่วันต่ออาทิตย์ครับ
ก็ ทุกวันออกกำลังกายทุกวันใช่ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เรามีแข่งอาจจะไม่มีวันหยุดเลยซ้อมทุกวัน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 แต่ถ้าเราอยากจะออกกำลังกายเฉยๆถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราไม่ได้เป็นนักกีฬาแต่ว่าเราอยากออกกำลังกายอยากสุขภาพดีอยากหุ่นดีใช่ไหมก็5วันหรือ6วันอะไรประมาณนี้ก็ได้ใช่ใช่
ทุกวันเลยเหรอ โอ้ย สำหรับ 5 วันต่ออาทิตย์อะไรอย่างงี้
แล้วถ้าสมมติแบบว่าผมเดือนละวันนี่ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับอ๋อโอเคขอโทษ
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้
และสำหรับการพักผ่อนนี่เราต้องนอนเยอะไหมครับ
เป็นนักกีฬาเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอสมมติว่าวันนี้ตุลานอนเที่ยงคืนแต่ว่าพรุ่งนี้ตี 5ตุลาต้องวิ่งตอนเช้าดาก้าคิดว่าตุลาเขาจะวิ่งไหวไหม
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
ตุลาอาจจะวิ่งไหวแต่ไม่สดชื่นแล้วก็วิ่งไปอาจจะเป็นลมได้
เฮ้ยเป็นลมเลยเหรอตุลา
ใช่ไหมล่ะ
ก็เป็นไปได้นะ
โอ้
สมมุติมันสมมุติ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
เรื่องสมมุติไง
เราต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยประมาณ8ชั่วโมงอย่างน้อยต้องนอนก่อนประมาณ4ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่มยังนั่งกินอยู่เลย
สี่ทุ่มนี่เป็นเวลาดีนะ
นั่งโซ้ยเลยนั่งกินข้าวอยู่เลยสี่ทุ่ม
นี่ไง นี่ไงห้ามทานมื้อดึกนะห้ามทานมื้อดึก
ปกตินะ ปกติ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนี้ต้มมาม่าใส่ไข่กิน
โอ้ยหวาน
ไม่
อย่างเดียวนะ
เจี๊ยบเลยเวลาดึกๆเนี่ย
ดีไม่ดีอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ
แล้วดึกๆหวานเจี๊ยบเลย
หมูกระทะ
ต้องพัก สำคัญการพักผ่อนถือว่าสำคัญสำหรับนักกีฬาคนทั่วไปก็สำคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
อ่า ครับ
แล้วถ้าเราพักผ่อนให้เพียงพอร่างกายแล้วก็จะแข็งแรงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องส่วนสูงเหมือนกัน
อ่
อืม
แล้วผมนี่
า
โอ้ย
พักผ่อนวันละ
คือส่วนสูงนี่การกินนี่ช่วยไหม
ช่วย
ช่วยเหมือนกันใช่ไหม
ก็คือเบคแฮมอยากสูงขึ้นสำคัญเลยพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เนี่ย
อ่า
กิน
ทานอาหารให้ครบ5หมู่อาจจะเน้นโปรตีนหรือแบบแคลเซียมเน้น น
นม
มสำคัญเลยนมไข่ไก่ปลาอะไรพวกนี้ที่ทานแล้วก็จะทำให้เราสูงขึ้นแล้วก็นอกจากการกินแล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการกระโดดการกระแทกอย่างเช่นกระโดดหรือว่าเล่นบาสอะไรเงี้ยเราสามารถช่วยให้
ออกกำลังกาย
อืม
เราสูงขึ้นได้
อันนี้หวังจะสูงอยู่ใช่ไหมเนี่ย
คือมันก็ไม่น่าหวังแล้วอะ
<laughs> ได้อยู่
คือต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้คือผมอะเล่นบาสมา3-4 ปีผมยังสูงขึ้นแค่เซนสองเซนไข่ผมก็กินนะกินสี่ห้าฟองอะต่อวัน
แล้วนอนตอนไหนอะแล้วนอนตอนไหนอะ
จริงๆแต่นอน
นอนตีอะไรครับ
นอนนี่โอ้โห
โอ้
โอ้ติดเกมติดเกมนะเนี่ยติดเกมไงติดสาว
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง ไม่ตรงเวลาเลยครับบางทีก็นอนเที่ยงคืนบ้างตีหนึ่งบ้างเช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากจะแบบว่าทำให้มันไม่สูงแล้วก็คือเบคแฮมก็จะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็สุขภาพร่างกายอาจจะแย่
และ
ได้อันนี้จริงนะ
มันหยุดสูงตอนอายุเท่าไหร่อะ
แย่เลยนะ
จริงๆผู้ชายสำหรับหนูคิดว่าประมาณ19หรือ20นี่ก็ยังถือว่าสูงได้อีก ถ้าเรา
อุ้ย
โอ้ยผมดีใจเลยครับ
มีวิธีการกินหรือว่าดูแลตัวเองใช้
ผมดีใจเลยครับ
ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตอาจจะสูงขึ้นใช่ออกกำลังกาย
คือทุกอย่างผมว่าผมทำได้นะยกเว้นการนอนเนี่ยผมนอนหลับยากเอาตรงๆเป็นคนนอนหลับยาก
เพราะว่าเบคแฮมอาจจะนอนเวลาประมาณนี้เป็นประจำถ้าจะให้ปรับมาเป็นนอน3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มมันอาจจะยากแต่ถ้าปรับจริงๆปรับได้
ต้องค่อยๆค่อยๆปรับค่อยๆลด
บางทีสมมติวันนี้เบคแฮมอาจจะออกกำลังกายเยอะมากพอทีนี้3-4 ทุ่มเบคแฮมอาจจะง่วงแล้วก็ได้
แล้วนักกีฬามีเวลานอนไหมอะครับ
เอาปิดเทอมก่อนเนาะสมมติปิดเทอมเขาก็จะซ้อมกันช่วงเช้ากับช่วงตอนเย็น
ครับ เอาแล้วถ้าไม่ปิดอะครับ
และอย่างไออุ่นเนี่ยเช้าเสร็จปุ๊บก็กลางวันก็นอนพักผ่อนแล้วก็ตอนเย็นก็ตื่นมาแล้วก็ซ้อมต่อถ้าอาจจะซ้อมเสร็จประมาณทุ่ม2 ทุ่มแล้วก็ข้าวพักผ่อนแล้วก็ไปนอนแล้วก็
หรือว่าต้องงีบระหว่างวันใช่ไหม
ใช่ถ้าสมมติว่ามีเวลาก็งีบระหว่างวันถือว่าช่วยตกแต่งได้ชั่วโมงเดียวก็พอแล้ว
กี่นาทีกี่ชั่วโมง โอ้ยโอเคนักกีฬานี่เล่นเกมไหมครับ
เล่นเกมได้เล่นเกมผ่อนคลายสมอง
เกม โอเคผมชอบเล่น Free Fire
แต่อย่าเล่นดึกแบบเบคแฮมนะ
แคม โอ้ ผมเล่นไม่ดึกครับผมเล่นเช้าตีสามตีสี่
ก็เล่นเสร็จแล้วก็ไปวิ่งต่อเลย
อ๋อโอเค
แล้วถ้าเรียนมันทำยังไงอะครับ
ถ้ามีเรียนบางทีช่วงเช้าเราอาจจะแค่ตื่นมาวิ่งเฉยๆแล้วก็ไปเรียนแล้วในระหว่างที่เราต้องซ้อมไปด้วยต้องเรียนไปด้วยเราก็ต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีในเรื่องของการเรียนทำการบ้านอะไรซ้อมเสร็จปุ๊บก็ทำการบ้านทำอะไรต่อแต่มันก็จะมีเวลาพักผ่อนอยู่ถ้าเราบริหารจัดการเวลาให้ดี
อืม และสมมุติถ้าเราไปฝึกซ้อมแล้วก็อุบัติเหตุเจ็บ
ได้รับบาดเจ็บอ๋อ
เราจะต้องทำยังไงบ้างอะ
จริงๆในช่วงบาดเจ็บเนี่ยมันสำหรับไออุ่นถือว่าเป็นช่วงสำคัญเพราะว่าบางทีถ้าเรายิ่งเราบาดเจ็บใช่ไหมคะเราก็จะไม่สามารถไปซ้อมหรือไปออกกำลังกายได้และยิ่งถ้าช่วงนั้นอ่ะเรากินแบบจังฟู้ดกินของหวานอะไรเยอะๆมันก็อาจจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนักเยอะขึ้นได้ซึ่งในช่วงที่บาดเจ็บควรจะทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ให้ช่วยให้เราฟื้นฟูร่างกายได้แล้วก็ในระหว่างนั้นก็รักษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อืม
เรื่องอาหารนี่สำคัญเลยนะครับ
ๆใช่
สำคัญกว่าออกกำลังกายไหม
สำคัญคนละแบบกัน
เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบนักมวยเวลาเขาซ้อมหนักๆเจ็บบ้างอะไรบ้างช้ำบ้างอย่างเงี้ยเขารักษาด้วยวิธีการลงไปแช่น้ำแข็งเนี่ยมันช่วยได้จริงไหม
อย่างไออุ่นก็แช่น้ำแข็งเหมือนกันบางทีอาจจะช่วงแบบก่อนไปต่อยก็แช่ก่อนหรือบางทีต่อยเสร็จสักแป๊บก็แช่คือการแช่น้ำแข็งเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าเป็นการช่วยฟื้นฟูร่างกายมันเหมือนเราประคบน้ำแข็งแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ประคบคือเราแช่ไปทั้งตัวเลยมันก็ช่วยให้เราฟื้นฟูร่างกายได้เย็น
อืม เย็นเจี๊ยบอ่ะ
อุ้ยแต่มันนี่นะ
ดาก้าเคยแช่ปะ
เคยครับ
เป็นไงบ้างฮะยูซิง
ไม่ค่อยชอบแบบมันทร
ทรมานไหมทรมานนะ
มันเจ็บ
ถ้ามันเย็นเกินไปมันก็เจ็บ
มันจะเจ็บมันจะเหมือนโดนกัดเลยค่ะแต่ว่าไออุ่นก็ไม่ชอบแช่เหมือนกันนะร่างกาย
เจ็บมาก ใช่
คือมันมีเทคนิคไหมที่แบบว่าอยู่ยังไงให้มันแบบนานให้ครบนาทีคือบางคนเนี่ยคือเขาลงไปเนี่ยไม่ถึง1 นาทีก็ลุกขึ้นมาแล้วอ่ะ
ต้องแช่บ่อยๆก็คือมันจะมีจุด
มันต้องบ่อย
อ๋อ
หนึ่งคือถ้าเราสมมติลงไปมันจะปวดมากแล้วคือถ้าเราผ่านจุดตรงนั้นไปถ้าเราอดทนผ่านตรงนั้นไปได้มันก็จะชามันก็จะไม่รู้สึกแล้วที่มันจะปวดมากๆเนี่ยก็คือตรงมือกับตรงเท้า
ใช่ อ่าใช่
บางทีอ่ะลงไปแช่ทั้งตัวนะแต่ว่าไม่เอามือแขนแล้วก็เท้าลงอ่ะอยู่ได้แต่บางทีอยู่ไม่ได้เพราะว่าเท้าอ่ะมันเย็นมันปวดมือปวดมากแต่ว่าสำหรับ นักมวยที่เขาแช่แล้วไม่เป็นไรคือ หรือนักกีฬาคนอื่นอ่ะก็คือเขาแช่บ่อยแล้วเขาก็จะชิน
เขาชินแล้ว
ทั้งหมดนี้นะคะสำหรับการเป็นนักกีฬาการดูแลตัวเองเนาะก็อาหารการกินก็ประมาณนี้พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอกไก่ทานสลัดทานกล้วย เวย์ขนมปังอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าชอบกินแซลมอนไหม
ชอบ
ชอบเลยโห
แซลมอนก็ได้เหมือนกันนะคะแซลมอนก็ได้ใช่ใช่แซลมอนก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกัน
แต่มันย่างอย่างเงี้ย เราต้องลดอะไรไปบ้างลด
ลดอ๋อใช่ต้องลดไขมันลดของหวานนะคะพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้
อ๋อ
หลีกเลี่ยงน้ำตาล
โหอ้วนเลยคนนี้
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าอดอาหารไออุ่นแนะนำว่าคือเราทานให้ครบ5หมู่แล้วก็ทานโปรตีนให้ถึงมากกว่าบางทีการอดอาหารไม่ได้ช่วยให้เราผอมลงอาจจะยิ่งทำให้เราทรมานยิ่งกว่าเดิมด้วย
ทำให้เราโหดมากขึ้น
ใช
แล้วพอผ่านพังใช่ไหม
่ใช่ ใช่
และสมมติคนดูเขาอยากไปติดตามพี่อุ่นเขาต้องไปดูที่ไหนครับ
อ๋อก็สามารถติดตามไออุ่นได้ที่ YouTube Facebook Instagram TikTok ทุกแพลตฟอร์มชื่อ Nana Fighting ค่ะ
เอาดาก้าก็มีนี่
มีด้วยครับ
เอามีจากไหนครับเนี่ยไอ้พวกเราไม่เห็นมีแล้วพวกเราคาราเต้นะโห
เราไปคาราเต้ดาก้าเขาย้ายพวกครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่ไออุ่นมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับทุกคน
บ๊ายบาย
ใครดูพี่ไออุ่นเม้นมาเม้นมา
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่ยืนตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ